สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดีนะครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากฝั่งสหรัฐที่อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน ก็คือยักษ์ค้าปลีกของโลกอย่าง Walmart เขาเพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ปีงบประมาณ 2026 ออกมา ซึ่งตัวเลขรายได้ยังโตได้แข็งแกร่งนะครับ แต่กำไรกลับโดนกดดันจนทำให้หุ้นร่วงแรงหลังงบออกมา ก่อนจะไปดูรายละเอียด ผมขออธิบายเรื่องปีงบประมาณนิดนึง เพราะตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคนงง อย่างตอนนี้เรายังอยู่ในปี 2025 ใช่ไหมครับ แต่ Walmart เขาเรียกรายงานงบนี้ว่า Q2 FY26 เหตุผลก็คือ Walmart ใช้ปีงบประมาณไม่เหมือนปฏิทินปกติ ปีงบประมาณของ Walmart จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ไปจบที่ 31 มกราคมของปีถัดไป ดังนั้น FY26 ก็คือช่วง 1 กุมภาพันธ์ 2025 ถึง 31 มกราคม 2026 เพราะงั้นเวลาที่ Walmart ประกาศงบ Q2 FY26 ในเดือนสิงหาคม 2025 จริง ๆ มันก็คือผลประกอบการช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2025 นั่นเองครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมยังปี 2025 แต่เขาเรียก FY26 ทีนี้มาดูผลประกอบการกัน Walmart รายงานรายได้รวมประมาณ 177.4 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้นเกือบ 5%เมื่อเทียบกับปีก่อน และถ้าปรับค่าเงินแล้วก็โตเกือบ 6%เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมากในสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่สดใสในหลายประเทศ โดยเฉพาะธุรกิจ e-commerce โตแรงถึง 25%จากบริการ Pick Up Delivery และ Marketplace ธุรกิจโฆษณาก็มาดีโต 46%โดย Walmart Connect ในอเมริกาโตได้กว่า 30%ส่วนรายได้จากสมาชิกหรือ Subscription ก็ยังโตต่อเนื่อง 15%ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนว่ากลยุทธ์ที่ Walmart กำลังเดินอยู่ มันได้ผลจริง ๆ แต่แม้รายได้จะดูดี หุ้นกลับร่วงแรงทันทีในตลาด Pre-Market ไปเกือบ 3%ลงมาแถวแถว 99 ดอลลาร์กว่าๆสาเหตุหลักอยู่ที่กำไรครับ Operating Income หดตัวไปกว่า 8%และถ้าปรับรายการพิเศษออกก็แทบไม่โตเลยแค่ 0.4%สาเหตุก็มาจากค่าใช้จ่ายพิเศษ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านกฎหมาย การปรับโครงสร้าง รวมไปถึง Self-Insured Liability Claims ที่สูงขึ้น ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้มันควบคุมได้ยาก และกระทบ margin หนักมาก เพราะงั้นตลาดก็เลยผิดหวัง ไม่ใช่ว่า Walmart ขายของไม่เก่งนะ ขายเก่งอยู่แล้ว รายได้โตชัด แต่กำไรที่นักลงทุนรอคอยมันไม่มา หุ้นก็เลยถูกเทขายออกมา แต่ในอีกมุมหนึ่ง Walmart เองก็ยังมั่นใจนะครับ ถึงขั้นปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายและกำไรทั้งปี FY26 ขึ้นมาเลย สะท้อนว่าผู้บริหารเชื่อใน 3 เครื่องจักรหลักของธุรกิจ นั่นก็คือการขยาย e-commerce การเติบโตของธุรกิจโฆษณา และรายได้จากสมาชิกที่ยังโตได้ต่อเนื่อง เพราะงั้นภาพรวมก็เลยออกมา 2 ด้าน ด้านดีคือ Walmart ยังเป็นผู้นำค้าปลีกที่แข็งแรง ธุรกิจดิจิตอลเติบโต แต่ด้านที่กดดันคือค่าใช้จ่ายพิเศษที่อาจยังทำให้นักลงทุนกังวลต่อเนื่องในระยะสั้น เอาเป็นว่างบครั้งนี้มันก็สะท้อนให้เห็นจิตวิทยาตลาดชัดๆเลยครับ ว่าต่อให้รายได้โต แต่ถ้ากำไรไม่โต หุ้นก็ยังโดนลงอยู่ดี ก็อยากจะถามเพื่อนๆว่าหุ้น Walmart ที่ร่วงแรงครั้งนี้ เพื่อนๆมองว่านี่คือโอกาสเข้าซื้อหุ้นดีที่ราคาลง หรือจริงๆ แล้วมันเป็นสัญญาณเตือนให้เราระวังความเสี่ยงกันแน่ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากเล่าให้ฟังจากช่องลงทุนอะไรดีนะครับ และขอย้ำเหมือนเดิมว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆ ไปใช้ประกอบการตัดสินใจกันเองครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า